คุณกรีดรองเท้า
ใจตัวเอง
ไปแค่นี้เดียวกูก็หาไม่เจอแล้ว ดูสิ่งนี้นะนี่
เอ้ย หลบเลยดิจิตอลเฮ้ย จื้อ อืม
การถ่ายภาพที่ชัดที่สุด
มึงจำไว้พวกมึงเหี้ยมากในการเอาเพื่อนของมึง มาประลองกันมึงนี่เหี้ยจริงๆไอ้วอลสปิเกอร์แมนเลย เกลียดมึงไอ้สัตว์ กูละขึ้นเลย กูละเพื่อนอ๋อ โอ้ เออเออนี่ ขอนี่ละกัน
สงสารน้องหนูมากๆกดไลค์กันคนละ
อ๋อพิกัดไททันอยู่นี่
ด้วยครับรีบกดกันนะสงสารน้อง
โอ้ชุดเกราะสปิเกอร์แมน ได้เวลา steal เสร็จกู อ่าฮะ เราจะ กูทำเหี้ยอะไรสัตว์ อ่าฮะกูได้เจ็ดแผลแล้วกูไปละ โอเคเพื่อนกูกลับมาแล้ว เชี่ยแล้ววะเนี่ย กูชื่อหมูตัดขาไอ้น้อง นบต่อยตัวเองไหม บินอะไรงี่เง่าเจอกู หืม อึ้งกูชอบรถไฟมันจะไม่ใช่รถไฟเพื่อ อ่ะ มึงรีบไปเลยเพื่อน โอเค โอ้โอ้อะไรอ๋อโอ้ไม่ตีอะไรเนี่ยโอ้โหเชี่ยเลยนะโอ้โหคอมพิวเตอร์แมนโอ้โหน่าใครว่าโอ้
ดูกันเลยดีกว่า
เออ เออ ขอความช่วยเหลือช่วยกูด้วย ว้าว โอ้ยก่อนก่อนนะ โอ้ย ใครวะเหี้ย มึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้เวรไอ้ โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงยังเลย แกทำเพื่อนกูแกไม่รอดแน่